ตนเองได้ อันนี้ในชั่วโมงแรกเรามีสองชั่วโมงใช่ไหมคะ ในชั่วโมงแรกชั่วโมงที่หนึ่งเป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนนะคะ การเขียนเขียนอะไร เขียนให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองได้นะคะ นักเรียนสามารถเขียนให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองได้ นักเรียนสามารถเขียนให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองได้ Today you have to write about yourself. Write about yourself ทำอะไรคะ เขียนข้อมูลเกี่ยวกับตนเองนั่นเอง เห็นไหมอันนี้จากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Today you have to write about yourself. How old are you? What's your name? Uh, your favorite things, your favorite uh, sports, something like this. เวลาที่เราเขียนแนะนำตัวเองบอกข้อมูลของของตัวเองบอกอะไรคะ บอกชื่อ นามสกุล อายุ สิ่งที่ชอบ ชอบทานอะไร ชอบกีฬาอะไร เพลงประเภทไหน นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเองทั้งนั้นนะ In order to to in order to เพื่อเขียนข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง in order to เพื่อที่จะเอาไปลงประกาศหาเพื่อนนะคะ ในที่นี้ครูใช้หัวข้อว่า International Cyber Friends Page in the Internet นะเขียนข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็ไปลงในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นการประกาศหาเพื่อนนะ เพราะนั้นเราแนะนำเกี่ยวกับตนเองว่าไงได้บ้าง ยังไม่รู้ใช่ไหมคะยังทำหน้างงๆอยู่อ่านักเรียนเขียนเสร็จหรือยัง เขียนเสร็จแล้วนะ ทีนี้ครูเดี๋ยวให้นักเรียนดูบนกระดานนะคะ ดูบนกระดาน อ่ะครูจะเขียนวงกลมๆตรงนี้ นะคะ ในวงกลมนี้ suppose it about yourself suppose it about yourself สมมุติว่าวงกลมนี้เป็นตัวนักเรียนนะคะเป็นตัวนักเรียนนะ ตัวนักเรียนชื่ออะไรดีคะ What's your name หืม อ่า อะไรดีสมศรีชื่อทันสมัยมากเลยสมศรี My name is สมศรี นะสมศรีนักเรียนเวลาที่นักเรียนจะแนะนำตัวเองเนี่ยนักเรียนจะบอกเพื่อนเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง ชื่อบอกแล้วเนี่ยเนี่ยคือสมศรีอะไรคะ บอกอะไรได้บ้าง ฮะ เมื่อกี้ยกตัวอย่างให้ดูแล้ว age บอกไหม age คืออะไรคะ อายุ what else city or country อะไรคะเนี่ย ฉันอยู่ที่ ที่ไหนนะคะ อะไรอีก ฉันสนใจในอะไรบ้าง hobby อะไรคะ นึกถึงตัวเราเอง เมื่อกี้ครูพูดไปบ้างแล้วอะไรอีก ฮะ sport หืม favorite things or animals or movie or tell me please อีกอย่างอีกช่องหนึ่งสมมุติ favorite อะไรคะ หืม movie อ่า favorite movie เราจะบอกเขาอย่างนี้ใช่ไหม นะนี่ได้กี่สะกี่สิ่งคะ one two three four five ห้าอย่างนะคะเราตั้งใจจะบอกเขาอย่างเนี้ยแล้วทำยังไงอยู่ๆเอาไอ้ตัวเหมือนแมงมุมเนี่ยไปลงอินเทอร์เน็ตเลยได้ไหม ไม่ได้เขาจะรู้ไหมเนี่ย เราต้องทำยังไงก่อน ต้องทำยังไงคะ อ้าวทีนี้พอได้ตามนี้แล้ว age ตัวละสมศรี how old is สมศรี Suppose fourteen years old อ่าสมมติสิบสี่ปี City country บ้านเกิดเมืองนอน ฮะ อ่า City suppose Bangkok Country Thailand ทำไมต้องบอก Thailand อ่ะ เพราะว่าเราจะหาเพื่อนทางไซเบอร์ใช่ไหม ทางไซเบอร์ อินเทอร์เน็ต มันจะต้องเป็นเครือข่ายที่มันจะมีเครือข่ายอยู่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นอยู่ๆไปบอกเขาว่าฉันบ้านเมืองเกิดเมืองนอนฉันอยู่ที่ Bangkok เพื่อนจะรู้ไหม คนอเมริการู้จัก Bangkok ไหมคะ รู้แต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะทีนี้เราจะแนะนำตัวเองว่านั้นบอกประเทศไปด้วยถ้าพูดถึงประเทศไทยปุ๊บคนทั่วโลกจะรู้ว่าอ๋อมีประเทศไทยอยู่ในโลกนี้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดบอก Bangkok นี่อาจจะรู้น้อยหน่อย หรืออาจจะบอกว่าประจวบคีรีขันธ์ ประจวบคีรีขันธ์ไทยแลนด์ นะถ้าถ้าคำว่า Bangkok นี่คนอาจจะรู้เยอะหน่อยแต่ถ้าประจวบคีรีขันธ์นี่จะรู้น้อยละ นะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าไทยแลนด์ไปด้วยเนี่ยเขาจะรู้ Hobby Hobby What does hobby mean? Hobby แปลว่าอะไรคะ งานอดิเรกเอาอะไรดี ที่หืมอะไรคะอ่าตามใจนักเรียนนักเรียนจะให้ครูเขียนคำว่าอะไร ที่ครูบอกว่าที่ฮิตฮิตกันหน่อยก็คือ collecting stamps ทำอะไรคะสะสม stamp เอาอะไรดีฮะ hobby งานอดิเรก reading ได้ไหมอ่ะ suppose reading sports ฟุตฟุตบอล สมศรีชอบฟุตบอลนะ แต่ถามว่าได้ไหมได้ผู้หญิงเยอะแยะเขาชอบฟุตบอลแต่ว่าดูแล้วให้เป็นผู้หญิงหน่อยเอาอะไรดีแบดมินตันอ่าแบดมินตันฮะฝรั่งเขาไม่รู้จักนะปิงปองอะ table tennis ให้เป็นสากลหน่อย favorite movie favorite movie อ่ะไททานิกอ่ะแต่มันก็นานแล้วนะ แต่คือเป็นหนังที่คนเขารู้จักกันทั่วโลกใช่ไหมอ่ะได้แล้วข้อมูลเกี่ยวกับนางสาวสมศรีว่าไปตามเนี้ยที่ทำยังไงอะเราจะเอาตรงนี้ขึ้นเน็ตเลยก็ไม่ได้ทำยังไง ตรงนี้ทำไงดีคะหืมทำยังไงอ่ะลองดูซิ We know about สมศรี age รู้แล้วอายุสมศรีเท่านี้ The city and the country where สมศรี was born. สมศรี hobby. สมศรี likes badminton and we know about สมศรี favorite movie. เอาข้อมูลเหล่านี้มาทำอะไร Number one นี่ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อะไรคะ เราจะแนะนำตัวเองใช่ไหม ใช่ สมศรีคือชื่อของใคร ชื่อของเรา อ่า very good. My name is สมศรี สมศรีนะคะ My name is สมศรี แค่นี้หรือเปล่า เขารู้จักไหมว่าสมศรีอะไรเนี่ย สมศรี นามสกุลสมศักดิ์อ่ะ ดิฉันชื่อสมศรีสมศักดิ์ Number two. I am fourteen years old. City. เมื่อกี้ครูบอกว่าฉันเกิดที่กรุงเทพ Thailand เอา I am คงไม่ต้องบอกว่าฉันเกิดที่ I was born ไม่ต้องนะ ก็คือฉันฉันเนี่ย ฉันอยู่ที่เนี่ย อ่าดีมาก I am from Bangkok, Thailand. Four. อ่าเอาตรงไหนดี ข้างล่างดีจะได้เป็นเรื่องเดียวกัน My hobby is reading. Five. อะไรคะ I like badminton. เขาคงไม่เขาคงทราบนะว่า ชอบประเภทยังไง ชอบเล่นนะ ไม่ได้คงคงไม่ฉันไม่ไม่ใช่ฉันชอบอ่านแบดมินตันหรือฉันชอบดูแบดมินตันนะ ฉันชอบเล่นแบดมินตัน I like badminton. Six.
My favorite movie My favorite movie is Titanic อ่ะข้อมูลที่เราต้องการหมดหรือยัง หมดยังคะ ข้อมูลที่เราต้องการหมดหรือยังที่เราเขียนวางแปลนวางแผนไว้เนี่ยหมดหรือยังคะ หมดแล้วเมื่อหมดแล้วมันก็จบแล้วในหกประโยคนี้ เวลาที่เราจะพูดแนะนำตัวเออขอโทษเขียนอันนี้ไม่ได้เป็นการพูดนะเขียนเพราะเราต้องเขียนลงไปใน อินเทอร์เน็ตเพื่อจะ หาเพื่อนในอินเทอร์เน็ตนั่นเอง เราเขียนเป็นข้อไหม อ่าไม่เขียนเป็นข้อเราเขียนยังไงอะ ฮะ ไม่เขียนเป็นข้อเขียนยังไง เขียนเป็นเรื่องอ่ะทีนี้เขียนเป็นเรื่องเขียนยังไง เอาข้อออกอ่ามีบางคนบอกเอาเลขออกเลย เออไม่เขียนไม่เขียนเป็นข้อเอาเลขออกซะสิ ดูแล้วมันแปลกไหม เวลาที่เราจะเขียนแนะนำตัวเองมันต้องเป็นประโยคชนประโยคชนประโยคไปเรื่อยๆใช่ไหมคะถ้ามันหมดบรรทัดของมันแล้วก็ไปเริ่มใหม่ใช่เปล่า อ้าวจากหกประโยคนี้ทำยังไง ตอนนี้ต้องใช้คำดีมากคุณได้ยินแว่วๆแล้วต้องมีคำเชื่อม เชื่อมยังไงได้บ้าง หืมเชื่อมยังไงได้บ้าง มีคนพูดว่าใช้คำว่าอะไรคะ อ่าแอนดีมากเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะตอนนี้เราจะเชื่อมอ่ะลองงั้นถ้างั้นลองอ่านประโยค เหล่านี้สิ My name is สมศรีสมศักดิ์ I am fourteen years old. I am from Bangkok, Thailand. แล้ว and มันไปอยู่ตรงไหนอะ and จะไปอยู่ตรงไหน เราต้องดูซะก่อนหกประโยคนี้เราจะเอาประโยคไหนไว้กับประโยคไหน เออ ประโยคนี้ ไปรวมกับประโยคนี้ไหม ไม่เอาประโยคนี้มันควรจะเด่นของมัน ประโยคเดียวเลยก็เป็น my name is สมศรีสมศักดิ์ I am fourteen years old อันนี้เชื่อมกันได้ นั่นเลยบอกให้ใช้คำว่าอะไรคะ and อ่าสองแล้วนะแล้วอะไรอีกคะ My hobby is reading แล้วประโยคสุดท้ายล่ะ อาจจะ เป็นประโยคเดี่ยวๆของเขาเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะเพียงแต่ว่าอย่าให้ประโยคเขาเป็นทีละประโยคทีละประโยคมากเกินไปไม่งั้นถ้าภาษาไทยเขาจะใช้คำว่ามันเฝือมันเฝือคือบางทีมัน อะไรอะมันเป็นคำที่ซ้ำๆซ้ำๆกันอย่างเช่น I am I am เห็นไหมคะอันนี้ก็มี I อีกแล้ว นะอ้าวทีนี้เอาใหม่นะเอาใหม่พูดอีกครั้งหนึ่ง My name is สมศรีสมศักดิ์ I am fourteen years old and I am from Bangkok Thailand แม้ว่าจะมีคำว่า I am I am ซ้ำกันแต่ว่าเมื่อมีคำว่า and มาเชื่อมเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับ คำว่า I am มันจะลดความแข็งลงไปนะคะต่อไป My hobby is reading and I like badminton เมื่อมีคำว่า and แล้ว full stop จะหายไปหนึ่งจุดก็คือประโยคแรกใช่ไหมคะหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็ my favorite movie is Titanic อันนี้อาจจะจบด้วยตัวประโยคของเขาเองก็ได้ อันนี้คือการเขียนแบบง่ายๆนะคะในการแนะนำตัวเอง พอเข้าใจไหม พอเข้าใจนะคะตอนนี้ ลองดู ครูจะมีบทให้นักเรียนดูหนึ่งบท นะ นักเรียนจำ เเรื่องของครั้งที่แล้วอะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อฟันด้าจำได้ไหม ฟันที่เขาเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่จำได้นะคะแล้วที่มีผู้ชายคนหนึ่งจริงๆแล้วอยู่ในห้องเดียวกันใช่ป่ะจำได้นะอยู่ในห้องเดียวกันแล้วก็เขียนมาทักทายกันโดยที่บอกว่าชื่อของฉัน มีตัวอักษรตามนี้นี่นี่จำได้นะ อ้าวทีนี้ ดูต่อไปนะคะ ขึ้นประโยคให้หนึ่งประโยคเป็นเรื่องของฟันด้า